บ่กินน้ำเย็นตอนนั้นแหละ โดย
ลืมยาดีไข้
ผมก็เสาจับง่ายอยู่แล้วผมต้องทำไปหามันก็ได้ ให้มันช่วยๆมัน ช่วยออกนอก
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กับ มาเฮือนแม่จอยเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะยามเช้าพี่น้องมื้อนี้กะ โดยมาเบิ่งทางไอ้สร้างเพิ่นสาไปฮอดไซแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะอากาศแดดพี่น้องไข้แหน่ฮ้อนๆเนาะโหว้ามื้อนี้ โดยทางอายพามีเพิ่นกะกำลังมาพี่น้องไอ้เพิ่นกันเนาะ ไข้แหน่พี่น้องบ่ลมหนาวปานใดโดย ทางในเพิ่นก็อาจจะสาบแล้วแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็จนออกมาทางนอกแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ โดยเดี๋ยวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะแม่จอยเพิ่นก็ มาแต่ซื้อยาให้หลานเพิ่นพี่น้องไอ้บ่สบายเนาะเป็นตั้งแต่พ่อแม่จอยผู้ยังบ่เซาพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยแล้วก็เพิ่นก็กินยาเม็ดบ่ได้อันนี้หั้นนะพี่น้องเพิ่นเลยไปซื้อยาเป็นน้ำให้เนาะ อากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยแบบมันก็นานเศร้าถ้าบ่กินยาแล้วก็บ่ซักยาเด็กน้อยเนาะ โดยเดี๋ยวก็สิไปหาทางสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเนาะเปิดภาพมาบัดนี้ผู้ทาง ไอ้ายเพิ่นก็กำลังพี่น้องฮอนทรายบ่ แม่จอยเพิ่นให้น้องไอด้ากินยาเนาะบ่สบายมื้อนี้กะ หาก็ไปซื้อยามาพี่น้อง โอ้ เออฮอนทรายแล้วทางนี้กะ สบายดีเด้อบ่ทุกคน
บายดี
<laughs> มื้อนี้มาจากคนมื้อนี้นะ
สี่
เอ้า
ท่านได้มาสอง
พาติโตมาสวยเนาะ แล้วเพิ่นเฮ็ดหยังทางนี้กันเนาะ <laughs> นั่งคักนั่ง
สเมื่อย
ชอบเมื่อยบ่
โดย
มันปูนว่านี่ได้แต่บ่ย่างบ่
ฮะ
ปูนน่ะ
ยังยังไปไหนมา
อืม จะทางอ้ายเขาสั่งหรือยัง ฮอนทรายเนาะ เอาทรายตัวอันนั้นบ่มีบ่ บ่แม่นบ่ทรายอันนี้แบบเอามาแล้วบ่ได้ฮ้อนนะ
บ่
เออ
ยังบ่ได้สายโบ
ได้ฮ้อนคือเก่าเนาะ
ตอนเรามันบ่มีเด้สาย
คือสิฮ้อนเนาะทางนั้น <laughs> เจ้า ตากแดดคักแท้ มื้อนี้บ่คือมื้อวานได้บ่มันบ่ได้หนาวเลยมื้อนี้
สิไข้ย้อนอากาศมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนมา
อืม
ดัง
ใครในดอกเมื่อค่ำกันเนาะ บ่หนาวปานใดเมื่อไกลซ้ำ เจ้าเมื่อบ้านได้ซะ
เบิ่งวะ
เบิ่งว่า เออ อยู่นั่นนี่เนาะ
ผมแม่นกันเบิดเนี่ยมานอน
อืมนอนทุน
แรงก็นอนที่เลย
เขาดาวดิ
แรงก็นอนอยู่ที่
อืม <laughs> ทางอ้ายเพิ่นก็กำลังโบกพี่น้องทางเทิง เฮ็ดคนเดียวเลย กระเป๋าเก็บไว้เนาะ มีอันจักจักเป๋าแหละพี่น้องเอ้ยเอาไว้อันใส่ถ่าน เวลาไปซื้อแล้วก็เป๋าละพันปลายบ่ ประมาณนี้แหละเนาะ อ่าเพิ่นสาบฮอดนอกแล้วบัดนี้เนาะ ไวแฮง อึบ ทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องแบบเงียบๆเลยทางนี้เนาะ <laughs> เพิ่นสาบอ่อนออกมาทางนอกพี่น้องบัดนี้ เพิ่นฮ้อนทรายพี่น้องทางนั้นก็ มื้อนี้ทางเอื้อยแหลมเพิ่นยังบ่ทันมาเนาะมีแต่มากับอ้ายสองคนกับ อืมเพิ่นอาจจะคาเวียกอยู่เรือนเพิ่นหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพิ่นฮ้อนทรายเนาะ เพราะว่าทรายตัวฮ้อนแล้วมันบ่ได้เนาะพี่น้องมีแต่มาฮ้อนเอาใครแต่ว่ามันมันบ่เปียก มันฮ้อนง่าย มาเบิ่งทางในก่อนบัดนี้ อ้าพี่น้องเอ้ยเนาะทางนี้ก็ เรียบร้อยพี่น้องทางใน ข้างนี้เนาะมื้อแรกพี่น้อง อ่าวานนี้เนาะพี่น้องทางนี้อ้าแล้วเรียบร้อยพี่น้องงามคักอีหลี ทางในสาบแล้วนี่ก็ซ้ำ อ่าโบกทาสีอิหยังหั้นแหละพี่น้องเนาะ เกลี้ยงงามแฮง สิได้นอนเรือนใหม่แหละพี่น้องแม่จอยเพิ่นกับน้องไอดากันเนาะ น้องไอดาผัดบ่สบายพี่น้องบัดนี้ <laughs> ได้เรือนใหม่ผัดบ่สบายเนาะ อ่า งามงามพี่น้องเอ้ย ห้อง ทางในถือว่าเสร็จสิ้นบัดนี้ เพิ่นก็ลงมือทางนอกเลยมื้อนี้ก็เนาะ ยังบ่ทันมาสองคนพี่น้องสร้างเพิ่นก็ เอ่อ เรียบร้อยแล้วทางใน ทางนี้ก็บัดแล้วพุ่นแหละทางแม่จอยเพิ่นก็อาจสิเก็บทำความสะอาดเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นยังบ่ทันเก็บแล้วอิหยังเพิ่นก็เลยบ่ได้เก็บ เก็บไปมันหาบ่แล้วอีก อืม ทางเอื้อแหลมเพิ่นบ่จักมานะพี่น้อง <laughs> มาแบบเงียบๆมื้อนี้มื้อนี้มาโสดเนาะมื้อนี้เนาะ
ไม่โสดทุกมือไป
หึ <laughs> ไปแล้วมื้อนี้โสดบ่มื้อนี้นะ <laughs> เขาก็ห้องหยอกเพิ่นเด้อผู้มื้อนี้มื้อนี้คือโสดวะ <laughs> บ่มีใครมานำมาคนเดียวได้ มาคนเดียววันนี้เนาะ
บ่ให้มาบ่ให้มา
ฟ้าติโตเห็นว่าแล้วเนาะผัวผักเวียกยังบ่ให้มาอีก <laughs> สบายดีเด้อ
เลยสบายดี
คือมาสวยแท้มื้อนี้
มา พาวิเฮือนหน่อยหนึง
อืมคำราคาเวียกหน่อยนึงกองถ่านบ่
บ่บ่เบิดพื้นแล้ว
หมด <laughs> คิดว่าเฮ็ดถ่านซะดอกเออ
ซักเครื่อง กับอันอันฮดงานออกบวบแต่ก็เฮ็ดกินกินข้าวเช้า
อืม ว่าเป็นตาอยากเนาะยังบ่ได้กินข้าวเช้าซ้ำ
จีหนังเค็ม
<laughs> จีนางเค็ม
ถือว่านี่เดือนหยอดติดทกเมื่อ
บ่
ตอนเช้ามากะจีอีกแล้วบัด
เออ ไข่ดอกมี
ไปใช่เลย ไปครับมีไปใช่
โอ้ยผู้คนอันให้ แม่จอยให้ยาเด็กน้อยเพิ่นบ่สบายแม่นๆ
ให้ได้กินยาบ่ ว่าออกมานอกเลยเนาะมัน
เพิ่นนั่งลิ้นน้อยหนึ่งพี่น้อย ทางทางลุ่มเพิ่นก็พักผ่อน <laughs> ทางเทิงก็ผู้เดียวพี่น้องทางนี้ แบบสายเดี่ยวเนาะบ่ปากบ่หยัง
ใส่แล้วใส่เสื้อดำม่วงแล้วใส่เสื้อผ้าแล้ว
โอ้ย
องค์ฮักแม่เดี๋ยวนี้ฮะ
อกหักมาทางนี้ก็โอ้ยเนาะ มีแต่คนอกหักแท้ <laughs> สีขาวดาวยังอกหักอยู่น้อยเนาะ
ฮักแล้วแอดเฟซไปก็บ่ตอบเพื่อที่ใด
<laughs> ออกมาฮอดที่แล้วพี่น้องบ้านนี้
บัดตอนสวยนี่
มื้อนี้จักว่าได้ครึ่งหนึ่งเลยบ่จักทางนอกเนาะ
ย่านกินข้าวบ่แซ่บอยู่ดีนี่ฮะ
เออ เพิ่นก็อัน
ใจแห้งว่างมันน่า
ผสมปูน เตรียมผสมปูนพี่น้องเพิ่นอ่อนทรายเนาะ
เอามีคู่นอนอาบน้ำก็ยาก
ในเขาดาวบ่เห็นแล้วไอ้ไอ้เตยแล้วสิไปเขาดาวแล้วนะละตีนะ
<laughs>
<laughs> หยอกละได้ละแหละอารมณ์ดี
แล้วหัวตลอดได้แล้วเนาะ
มีอารมณ์ดี
เด็กแล้วยิ้มตลอดตากแดดก็ยังยิ้ม
ฟังมือใดฟังเพลงให้อารมณ์ดี
รวย
โอ้ย
ไว้
จบคลิปก่อนจังฟังเพลงเนาะจัดหนักจัดเต็มโหลดเพลงนี่
ไว้
<laughs> ถ้าว่าตอนนี้นะยามมันติดอันนั้นพี่น้องก็เลยให้เพิ่นปิดเนาะ ปิดชั่วคราว
เปิดได้แต่เพลงบอกพอมีดิ
แมน เปิดได้แต่เพลงอันนั้น ว่าแบบไวแฮงเนาะฮอนนี่เนาะ
มันแข็งแรง
<laughs> เพราะมันแรงแล้วว่ะ
แข็งแรงเพิ่น <laughs> มันบ่มีแบบตัวอันห่อนมาเลยหั้นนะเนาะเอามายังห่อนเองอยู่พี่น้อง มื้อนี้จักว่าได้ครึ่งหนึ่งแล้วบ่จักเนาะ
เป็นบ่ลูก ขาก็ยังบ่ถึง นั่นแหละ ครับเอ็นครับเป็นบ่ว่าละตีถามข่อย
อันนี้บ่
ถามข่อยก็ยังบ่ถึงเหรอ
พาบ่ถึง <laughs> รถสูงโพดติ ไอ้ด้าสิได้นอนเฮือนใหม่เลยค่ะเป็นไข้เนาะนอนแอกล่างอยู่
ไข่แห้งของมันนี่
เห็นเพิ่นนอนข้างล่างอยู่เด้
ไข่แต่หึงไข่เรือรังเลย
เป็นแบบ ขี้มูกออกตลอดเนาะพี่น้องเอ้ย
เรียกว่าชักยาผู้ใดสงสัย
เด็กน้อยนะต้องได้ซักยา
ชักยาเด้อน้องเหล่กันเด้อ
ติด
เริ่มมีคนไข่ลาย
ติดโควิดได้ติดซักก่อนได้ บอกกายังสองก้อน
ว่าอย่า
ยังยังบ่ทันซักจักเทื่อ
แขกตรงนี้ได้ดินะ
มีบ่คนใดแหละ
ไปนี่แหละเป็น
เออ อ้ายอ้ายแล้วหลักยิ้มคนเดียว <laughs> แล้วเราบ่ปากเนาะพี่น้องเราหลักยิ้มคนเดียว
ปากมันบ่ฮักมันฮัก
สำหรับผู้แบบเว้าหยอกเพิ่นเพิ่นก็หัวเลย อารมณ์ดีหน่อยนึงเนาะจังบ่เมื่อย เพิ่นทราบ ตอนแรกนี่จะบ่ได้เป็นผาหนึ่งหัวจังเนาะ ผสมอยู่เทิงเนาะทางนั้นน่ะหอนทรายพี่น้องแดด มื้อนี้ผัดแดดเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ก็มาทางน้องไอด้าเพิ่นก่อนพี่น้อง ได้ยินว่าเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิมาหาน้องไอด้าเพิ่นก่อนบัดนี้ จะเป็นจั่งใด ออกมานอกพี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสบายดีเด้อแม่จ้อยเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดีล่ะ
สบายดี
โดยอืม <coughs> ถ้านักหัวก็นอนเลยล่ะเอ้ย อืม
นั่น
นอนโลดถ้านักหัวก็บ่เป็นหยังดอก
ด้าเป็นไข้แล้ว
อืมกินยาแล้วบ่เลย
มาแม่เอาให้หมุน
หมุนตัวนั้นก็ได้เออ
เอาผ้าห่มมาลูก
อืม เป็นหวัดเป็นหยังอะไรมันสิหนาวนะแม่จ้อยเนาะ
โดย
เออ น้องเบิ่งลูกคิงฮ้อนบ่ อืมแหมแหมพี่น้องเอ้ยโอ้ กินยาจักยาอีหยังพี่น้องยาอีหยังอันนี้แม่จ้อย
ยาดีไอ
อืม
ตีนเย็นมือเย็นอยู่นะลูก
โดย คิงก็อุ่นๆเนาะ
โดย
มีตุ่มประหมมีละเอ้ยหนาวก็ได้ บอกกินน้ำเย็นเท่านั้นแหละ บ่กินน้ำเย็นกินยาแล้วก็มาพักผ่อน ยาอันเดียวนี่บ่ซื้อให้เพิ่นน่ะ
โดยาที่ไอ
อืม
ลืมลูกเอ้ย
โดย
ลืมยาดีไข่
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นบัดเดียว ตั้งแต่ตอนนั้นแหละเป็นหวัดเนาะแม่จ้อยเนาะ
โดย
บ่ดีขึ้นพี่น้องเอ้ย ก็ไปโรงเรียน
มื้อนี้คือขี้มูกคือบ่ออกเลยลูกคือไข้แน่มื้อนี้แห้ง
อืมไข้แน่วานนี้ให้เพิ่นกินยายังวานนี้
ยาอันนั้นเด้ดีคอเจนให้ของผู้ใหญ่น่ะ
บ่มีขี้มูกแล้วเนาะ เออ
ผ่าเครื่องให้กิน
โดยโดยก็ดีแหละ
แต่ว่ามื้อนี้ผัดไอกับไข่นี่แม่ก็ลืมซื้อดี
อืม เซาไวๆเด้อสิได้นอนเฮือนใหม่ละอีหล่ะเอ้ย <laughs> ได้เฮือนใหม่แล้วผัดบ่สบายเนาะแม่จ้อยเนาะ
โน่
จักว่าเป็นนำได้เฮือนใหม่นี่บ่ตื่นเต้นเนาะ
ดีใจได้เรียนใหม่บ่
<laughs> โดย สิได้นอนแล้วบัดนี้สาบข้างในก็แล้วแหล้วเนาะ
จนจนเห็นแก้มแดงเบิดสองเบื้องแล้วเอ้ยแต่เก่าบ่เห็นเลยลูก
แม่นอากาศ โดย อันเพิ่นกินข้าวได้อยู่บ่แม่จ้อย
กินข้าวจี่มื้อเช้านี่
อื ม กินข้าวจี่เอาเนาะ มีแต่คลำน้ำเย็นหนักๆเลยนะมันเฮ็ดให้ไข้ขึ้นสูงกินแหละ
โน่ ลองเอาดีไอแบบนี้มาให้บาด
โดย
ก็กินยาเม็ดบ่ได้
บ่ได้แล้วเนาะเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยหาก็หกปี
เนาะ
บ่เคยกินนี่ เดี๋ยวก็เซาดอก
เออยาตัวนี้
อืม
เด็ก หกปีห้าสิบสองปีกินได้
โดย แม่จ้อยน่ะกินข้าวแล้วบ่ซะ
นะ
อืม ยังบ่ทันกินมีแต่แล่นแล่นเรื่องกับหลานเนาะ
โลดไปซื้อยาให้ร้านของกะมาแล้วยังบ่ทันได้กิน
อืม โดย จนบ่ได้กินข้าวเพิ่นกะพี่น้องเนาะ
อืม
เพราะว่าไปแต่เช้าๆพู้นแหล้ว แล้วก็ไปครอบในครูเพิ่นนำบ่
เนื้อคู่หันแม่บ่ทันได้แวะครอบลูก
อืมยัง
ข้าวซื้อยานี่มาให้เพิ่น
โอ้
ตอนบ่ายๆจะสิไปครอบใหม่
โดยมีแต่ว่าครอบอันอาจารย์เพิ่นก่อนเนาะ
โน่ย โน่ย
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปเรียน
อันนี้ก็ แม่ก็นึ่งข้าวแล้วเนาะ
โดย
แล้วหดผักหดผักแล้วก็ไปซื้อยาให้หลานนี่
อืม
ก็บ่ได้แวะครอบเพราะว่าพาวเด้
โดยโดยแม่นเลย
พาวมาอยากให้หลานได้กินก่อน
โดยเพิ่นก็ทางไปซื้อเอ็มร้อยให้สร้างนำเนาะ
โน่ย โน่ย
ก็ไปครอบเพิ่นว่าบ่สบายหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่เคยขาดโรงเรียนเนาะ
โน่ย โน่ย
ไปทุกมื้อพี่น้องเพิ่นก็ได้ อดเอาเดี๋ยวก็เซา
อืม
<laughs> ถ้าเป็นไข้นะพี่น้องพยายามกินน้ำหลายๆ
นี่ไข่โอ้ยก็เป็นตะบ้าอยู่ดอกนุ่มๆมันน่ะ
อืม อุ้ยลุยเนาะพี่น้องเอ้ย ไข้แน่
นุ่มค่ะ มันหืด
อันแก้มอุ้ยลุยเนาะ
แก้มแดงเอ้ยแต่เก่าอีแม่บ่เคยบายแก้มแดงบัดนี้เอ้ยเบิ่งจนเห็นแก้มแดงน่ะ
นอนหั้นแหละ อืม โดย โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เด็กน้อยส่ำนี้ยังบ่รู้จักพี่สั่งนะพี่น้อง <laughs> อืมเดี๋ยวก็ใหญ่แหละเนาะ
เนาะ
ให้รู้จักความ เรียนเก่งๆอืม
ให้เพิ่น ฮอดสิบปีแม่ก็มีแฮงแล้วลูก
โดยใหญ่กว่านี้เนาะ พออันรู้จักความแล้วพี่น้อง
โดย
ตั้งใจเรียนหั้นแหละ ใหญ่เลย แม่จ้อยก็กินข้าวแหน่ได้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นว่าคิดแต่นำหลานบ่ได้กินข้าว
โดย
โดย ทางสร้างเพิ่นก็พังเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ว่าสิได้หยังกินเนาะ
โดย
เพิ่นก็มาหกคนคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ ก็สิกินหยังแต่ละมื้อก็
แม่ก็ต้มกระปูหั่นเลยห้าหกโตหั่นแหละ
อืม โดย
ก็สิป่นแจ่วอันนั้นแล้วกินน่ะลูก
ต้มกระปูแล้วก็แจ่วเนาะ
อืม โดย
ไปอืม น้องไอดาเพิ่นก็กลางคืนก็ไข้ในดอกเนาะมื้อนี้คือสิบ่หนาวเนาะแม่จอยเนาะ
โดยสาธุอย่าให้มีลมเถอะลูกเอ้ย
แม่น ลมนะมันแฮ่งเฮ็ดให้คนบ่สบาย
ลมน่ะอยู่บ่ได้
แม่เฒ่าอยู่เรือนก็คือกันเด้อค่ะกินยาตั้งแต่คืนนี่ยังบ่อยากลงปานใดเพิ่นว่า
โดย โอ้
ฮักผู้เฒ่าเนาะมันสิกลัวเด็กน้อยพี่น้องนานเศร้าแน่
แม่ แม่น
มีแต่ว่านอนกลางคืนแล้วก็ ตุ้มผ้าห่มหนาๆ
ซื้อยาดีคอเจนเด้อลูกให้เพิ่นกิน
เฮานั่นซื้อยาอันเพิ่นน่ะเป็นทางวัดแล้วก็เป็นทางไข้หั้นนะ
โดย
ยาติดหัวแล้วก็ยาอันพิษผีแล้วก็ยาสลา แบบมันเฮ็ดให้ขี้มูกไหลเด้
อันนี้ นี่มาคืดเบิ้งนี่ไอ้ด้ากินบ่เบิดเม็ดชำลูก
อืม เออ
ขี้มูกยุดนี่ดีคอเจนนะลูกซื้อให้เพิ่นกิน
เออขี้มูกเซาเลยเนาะแต่เก่าเห็นเพิ่นตูดๆอยู่ <laughs> โดยอืม
โดย อะไรย่อยตลอดนี่ กินข้าวแล้วแม่สิให้เพิ่นกินอีกดีคอเจนนะ
นี่แหละ ถ้าว่ากินถ้าว่ากินได้ต้องต้องอันพยายามกินน้ำหลายๆเนาะเป็นไข้นะมันจั่งสิเซา
อืม แม่น จักสิเพว่า
เฮาบัดกินบ่ได้
กินน้ำหลายๆแบบว่ามันลดความร้อนลูก นี่ตัวนี้นี่
อืม
ตากนึกว่าลูกเอ้ยตากแดดแม่นึกว่าทางขึ้นนี่
อืมโดย เอออันนี้ตากแดดเอาบ่
เลย
เออ
ตากเอาแสงแดดให้
โดยมันก็ห้องเนาะ <laughs> หมุนดีๆเลยล่ะเดี๋ยวสิเจ็บหัวตืมนะเบิ่งรูปก่อนเดี๋ยวเอ้ยเฮ็ดให้
อืม น่ะ
อืมเฮ็ดให้อันนี้หนาๆอ่ะหมุนบัดนี้
แม่เพิ่นลืมเอาหมอนลงมาให้ซ้ำ
อืม โดย นอนนั่นนี่แหละจากอากาศโล่ง
โดย
แล้วก็ตุ้มผ้าห่มเอ้าถ้าว่าเย็นก็ อ้อพี่น้องเด็กน้อยเนาะ แฮ่งบ่ฮู้จักหยังใครในดอกฮู้จักความเลยเว้าได้เนาะ
นี่
ถ้าแฮ่งเว้าบ่เป็นเพิ่นแฮ่งสิแล้ว อืม มีแต่กินข้าว
จังหน่อยจังกินเนาะ
โดย กินบ่ได้ก็พยายามกินข้าวแล้วก็กินยา
โดย
อืม
กินข้าว
<laughs> ไอไอออกออกออกอยู่
กินข้าวก่อนจังให้กินยาเม็ดอีก
โดย
แม่พาให้กินอีก
เปิดน้ำแม่จอยเพิ่นว่าโดยโดยจะนอนที่เปิด
โดยโดยไปเปิด
โดยเพิ่นไปเปิดน้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำก่อน
โอ้นอนพักผ่อนเลยล่ะเด้อ โดยสร้างเพิ่นให้เปิดน้ำมันเพิ่นสิผสมปูนเนาะ
โดย
เพิ่นก็เปิดน้ำให้พี่น้องอยู่ในเพิ่นแหละแม่จอยเพิ่นก็เนาะโห ให้น้องไอด้านอนพักผ่อนก่อน <laughs> นอนพักผ่อนก่อนก็ได้อีหล่ะเอ้ย ให้เพิ่นนอนพักผ่อนก่อนพี่น้องให้แม่จอยไปเปิดน้ำให้สร้างเนาะ บ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใด เด็กน้อยซับ โอ้ สร้างเพิ่นก็หอนทรายแล้วก็เพิ่น เออพวกพี่น้อง ลงมือมาบัดนี้ก็ลงมือสาบแล้วเนาะเพิ่นหอนทรายทางลุ่มพี่น้อง โอ้ อาส่วนไว้ บ่เป็นหยังใส่ได้เด้อ <laughs> อ้าวอีหลีเลยเนาะยืนเบิ่งอยู่
ใจเด้อ
โดย เพิ่นก็มาทางนอกแล้วพี่น้องบ้านนี้เนาะอ้ามื้อนี้คือสิไปได้หลายแหละพี่น้องมื้อนี้ สามสี่คนเนาะ
มันจะมักปลาสุ่มเนี่ยก็ผักเแล้วปั่นปั่นครับ
อ้ายเพิ่นผสมปูนเนาะพี่น้องทางนี้ก็
นัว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 
แต่ว่า เวลาไหนกับสายได้บ่อยู่ได้ ถ้าหมอพูดเนี่ยมันเข้มๆกับยาได้หน่วยกัน เป็นนวดเป็นย้วย
มันจะเกิดแกงอยู่เฮ้ย
ฮะ ยามัน ปั้นบ่ฮอดพูดก็ได้ บัดหามันก็เลยผ่าตรงนั้นแล้วก็แก้เอาก็ได้ เพราะเสามันจับยากอยู่แล้วมันต้องปั้นไปหามันก็ได้ ให้มันช่วยๆนึง ช่วยออกนอก
พี่น้องเพิ่นสาบฮอดฮอดทางนอกแล้วพี่น้องวันนี้ก็เนาะ เดี๋ยวก็ สิขอจบคลิปแล้วพี่น้องน้องราตรีกันเนาะมื้อนี้ก็แม่จอยเพิ่นเข้าไปเปิดน้ำทางในเนาะพี่น้องก็เลย บ่ได้สบายดีเพิ่นซับ ให้เพิ่นได้เปิดน้ำให้สร้างพี่น้องเพิ่นก็สิมาผสมปูนทางนอกเนาะ โดย มื้อนี้เพิ่นก็มาฮอดก่อนสี่คนพี่น้องเพิ่นยังสิมาตามหลังอยู่เนาะทางอ้ายเพิ่นก็ อ้ามื้อนี้บรรยากาศพี่น้องไคแหน่แดดเลยแดดออก เฮ็ดเฮ็ดให้เด็กน้อยบ่สบายพี่น้องแม่เฒ่าอยู่เรือนก็บ่ค่อยสบายคือกันซื้อยาให้เพิ่นกินอยู่วานนี้ก็เนาะโดย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี